Alsthom หมายเลข 4138 เครื่องยนต์คลาสเครื่องยนต์ MTU บพหท้ายดีครับ ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่ 634อะครับผม ต้นทางจากบึงพระปลายทางไปยัง โรงกลั่นน้ำมันบางจากนะครับ